หนูจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณลุงเด็ดขาดค่ะ
แต่ผมมีข้อแม้
สงสัยคงต้องใช้กำลังซะละ
คุณลุงคะ หนูให้ค่ะ
มันจะดีเหรอหนู ลุงไม่มีตังค์นะ
หนูเต็มใจให้ค่ะคุณลุง
ขอบใจหนูมาก
นี่เธอคิดจะทำอะไรของเธอ มาก็มาสาย ยังจะอยากช่วยเหลือคนอื่นอีกเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
ฉันก็แค่เห็นว่าอากาศมันร้อน ก็เลยเอาน้ำดื่มมาให้ลุงเขา ผู้จัดการมาด่าฉันทำไมคะ
มันไล่เธอออกก็บุญแค่ไหนละ มาสายก็ทุกวันยังจะมาเถียงอีกไปทำงานไป นี่ลุงรู้ไหมว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ถ้าไม่ใช่พนักงานของบริษัทนี้ เขาไม่ให้เข้านะ แต่ไหนๆลุงก็เข้ามาแล้ว สงสัยผมคงต้องเรียกตำรวจมาจับคุณลุงซะละ
ลุงขอโทษ ลุงขอโทษ ต่อไปลุงจะไม่เข้ามาแล้วครับ
ผมว่าผมปล่อยคุณลุงไปไม่ได้หรอกนะถ้าผมปล่อยไปอ่ะ มันก็คงจะมีครั้งที่สองและครั้งที่สามมาเรื่อยๆงั้นเอาอย่างนี้ คุณลุงจ่ายมาให้ผมสามร้อย แล้วผมจะไม่เอาเรื่องคุณลุงเลย
ลุงไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นหรอกครับ อีกอย่างลุงก็หนี
นี่ค่ะสามร้อย ฉันจ่ายแทนลุงเขาเอง
ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ เรื่องของเธอฉันยังไม่เคลียร์ รอให้ฉันเคลียร์กับตาลุงนี่เสร็จก่อนฉันก็ไปจัดการกับเธอแล้วกัน นี่ลุง นี่ลุงจะไม่จ่ายใช่ไหม ได้ เจอกัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ท่านประธานครับ
นี่เขาเรียกเธอว่าท่านประธานเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ฉัน
ขอโทษนะครับที่ผมมาช้า
คุณเป็นใครเหรอ ใช่ลูกชายผมหรือเปล่า ผมหาทางกลับบ้านไม่ถูก
ผมไม่ใช่ลูกชายของท่านประธานหรอกครับ ผมเป็นเลขาของท่าน นี่ท่านจำผมไม่ได้หรอครับ ไปเรากลับกันเถอะครับ
เดี๋ยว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  นี่ คุณเรียกตาลูนี่ว่า ท่านประธานเหรอ
ใช่ เขาเป็นท่านประธานบริษัทกันเองฟิล์ม และนี่คุณเป็นใคร มารังแกท่านแบบนี้ได้ไง
นี่พวกคุณคุณจะเป็นพวกเดียวกันใช่ปะ แสดงได้เก่งจริงเลยนะ ทุย ถ้าลุงคนนี้เป็นท่านประธานอะนะ สงสัยผมคงเป็นลูกเขาแล้วมั้ง <laughs>
นี่คุณไม่เชื่อใช่ไหม ได้ แล้วคุณชื่ออะไรนะ
ชื่ออาร์มจะทำไม จะเล่นละครกันอีกแล้วเหรอ ไหนๆคุณก็มาแล้ว จะได้ช่วยเขาจ่ายเงิน
คุณเฉินครับ โปรเจกต์ที่ผมจะเซ็นสัญญากับคุณอ่ะ ผมตกลงนะครับ แต่ผมมีข้อแม้ ไล่คนชื่ออาร์มออกให้ผมเดี๋ยวนี้
ยังเล่นละครไม่จบอีกเหรอ ฮัลโหลครับคุณเฉิน โทรมาหาผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
คุณอาร์มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ผมไล่คุณออก
คุณเฉินครับ คุณเฉิน เออเออ คุณลุงครับ คือ ผมต้องขอโทษจริงๆครับผมไม่รู้ว่าคุณลุงจะเป็นท่านประธานผมมองคุณลุงผิดไปจริงๆครับ ผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีก
คนแบบเนี้ยลุงเจอมาเยอะแล้ว
คุณนี่นามบัตรผมนะ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็ติดต่อมาผมได้ตลอดนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดีที่จะช่วยคุณลุงจริงๆค่ะ ว่าแต่คุณลุงเป็นถึงท่านประธาน ทำไมถึงให้มาเก็บขวดล่ะคะ
อ๋อ พอดีท่านประธานเราป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะ หนีออกจากโรงพยาบาลมา ถ้าเลยจำอะไรไม่ได้ ท่านครับ กลับกันเถอะครับ
เดี๋ยวค่ะ
นี่คุณจะทำอะไร
คุณลุงคะ มีเรื่องอะไรเนี่ยบอกหนูได้เลยนะคะ
ลุงไม่อยากกลับบ้าน กลับไปเขาทุบตีลุง
ท่านครับ ทำไมท่านพูดแบบนี้เหรอครับ คุณ ผมต้องพาท่านไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ลุงไปไหนเด็ดขาด
ถ้าคุณยังไม่หยุด ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณเดี๋ยวนี้
ก็ดีค่ะ งั้นก็โทรเลย เอ๊ะ ทำไมไม่กล้าโทรล่ะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันโทรเอง
อย่าโทรเลย
นี่คุณ
อย่าโทรเลย อย่าแจ้งตำรวจเลย เดี๋ยวลูกชายลุงถูกจับ
นี่ คุณลุงพูดเรื่องอะไรคะ หนูงงไปหมดแล้วอะ
ลุงมีลูกชายสองคน เขาอยากได้สมบัติ ลุงให้เขาแบ่งกันคนละครึ่ง เขาไม่ยอม เขาจับลุงขังไว้ในห้อง ทุบตีลุงอีก นี่ลุงหนีออกมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
คุณลุงคะ หนูจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณลุงเด็ดขาดค่ะ
อ้าว นึกไม่ถึงเลยนะ ว่ามึงจะเป็นคนเลวน่ะไอ้จังไร สงสัยคงต้องใช้กำลังซะละ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
กูมาดิพร้อมเสมอ มองทำไม
ดูไปดูมาเนี่ย คุณก็ไม่ใช่คนเลวเลยนี่
ก็ คุณก็อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดสิ ผมแค่ไม่ชอบพวกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่แค่นั้นแหละ
คุณลุงคะ งั้นคุณลุงไปพักกับแฟนหนูก่อนไหมคะ
หนูชื่ออะไรเหรอ
หนูชื่อแตงโมค่ะคุณลุง
เอาอย่างนี้ไหม หนูมาเป็นลูกสาว ลุง อีกคนนะ
มันจะดีเหรอคะคุณลุง